ในโลกของ AI เนี่ยนะครับ มีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่รายหนึ่ง ที่แทบจะเรียกได้ว่าครองบัลลังก์แบบไร้เทียมทานเลยทีเดียว แต่เคยคิดไหมครับว่า ถ้าเกิดคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของพวกเขาเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นมาจากคนในของตัวเองล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสงครามชิงความเป็นใหญ่ในโลก AI ที่บอกเลยว่าเดิมพันสูงมากครับ คือถ้าพูดถึง GPU ที่เป็นเหมือนหัวใจของการปฏิวัติ AI เนี่ยนะ ชื่อของ NVIDIA ก็คือเบอร์หนึ่งแบบนอนมาเลยครับ เป็นแบบนี้มานานหลายปีมาก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าบัลลังก์นั้นกำลังเริ่มสั่นคลอน แล้วผู้ท้าชิงที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นประเทศที่ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องสร้างอนาคตทางเทคโนโลยีด้วยมือของตัวเองให้ได้ แต่เรื่องที่มันพีคกว่านั้นก็คือ ความท้าทายครั้งนี้ไม่ได้มาจากบริษัทคู่แข่งหน้าใหม่ที่ไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่มันมาจากคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของ NVIDIA มาก่อน เป็นคนที่รู้ลึกรู้จริง รู้ทั้งเทคโนโลยี รู้ทั้งกลยุทธ์ของพวกเขาดีที่สุด เรียกว่าเป็นศิษย์ที่กำลังจะมาท้าล้มอาจารย์เลยก็ว่าได้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าจีนกำลังทำอะไร เราต้องถอยกลับมาทำความเข้าใจปัญหาใหญ่ที่พวกเขาเผชิญอยู่ก่อน เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับ สำหรับจีนแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความเสี่ยงในตำรานะครับ แต่มันคือแผลสดที่เพิ่งเจอมากับตัว พวกเขาเห็นมากับตาแล้วว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของประเทศเนี่ย สามารถถูกบีบให้คุกเข่าลงได้ในเวลาแค่ข้ามคืน เพียงเพราะถูกตัดการเข้าถึงเทคโนโลยีสำคัญแค่ชิ้นเดียว ความรู้สึกไม่แน่นอนแบบนี้แหละครับ ที่ไม่รู้ว่าวันนี้ซื้อได้ พรุ่งนี้จะยังซื้อได้อยู่หรือเปล่า มันสร้างความกลัว แล้วก็กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ทำให้จีนต้องลุกขึ้นมาหาทางออกที่ยั่งยืนให้ได้ เพื่อที่จะไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีก บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดของจีนก็คือกรณีของหัวเว่ยนี่แหละครับ จากที่กำลังจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว กลับโดนมาตรการแบนจนธุรกิจโทรศัพท์แทบล้มทั้งยืน ประสบการณ์เฉียดตายครั้งนั้น มันกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนทั้งประเทศจะไม่มีวันลืมเลยครับ และมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเขามุ่งมั่นว่า ต่อจากนี้ไปจะต้องยืนบนขาของตัวเองให้ได้ พอเจอบทเรียนราคาแพงแบบนี้เข้าไป จีนก็เลยไม่ได้แค่นั่งเฉยๆครับ พวกเขากำลังเดินตามแผน ตามตำราพิชัยสงครามที่ลับคมมาอย่างดีแล้ว ไปดูกันครับว่าตำราเล่มนี้มันเป็นยังไง กลยุทธ์ที่ว่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่จีนทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเชี่ยวชาญ หลักการง่ายๆ คือ 1. เริ่มจากการเลียนแบบเทคโนโลยีของต่างชาติก่อน 2. เรียนรู้ให้ลึกซึ้งจนเข้าใจแก่นของมัน และ 3. ก็คือการต่อยอด สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ จนกระทั่งแซงหน้าต้นแบบไปเลย แล้วก็กลายเป็นผู้นำของโลกในที่สุด
โอ้โห แล้วสไลด์นี้มันโชว์ให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็น Amazon ในโลก e-commerce จีนก็มี Alibaba TSMC ด้านการผลิตชิป จีนก็มี SMIC Intel เรื่องการออกแบบชิป จีนก็มี Huawei มันเป็น pattern ที่ชัดเจนมากในการสร้างแชมเปี้ยนของตัวเองขึ้นมาแข่ง ทีนี้มันก็เหลือช่องว่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือคู่แข่งของ NVIDIA แล้วใครกันล่ะครับ ที่จะมาเติมช่องนี้
และแน่นอนครับว่าช่องว่างสุดท้ายในตารางเมื่อกี้นี้ จีนก็กำลังจะเติมมันให้เต็ม โดยตอนนี้พวกเขากำลังใช้ตำราเล่มเดิมนี่แหละครับ สนับสนุนผู้ท้าชิงรายใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อสู้กับ NVIDIA โดยเฉพาะ ภาพนี้มันสรุปแก่นของกลยุทธ์ใหม่ของจีนได้ดีที่สุดเลยครับ มันไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่มันคือการที่ศิษย์กำลังจะกลับมาท้าชิงความเป็นหนึ่งกับอาจารย์ของตัวเอง โดยใช้อาวุธคือความรู้และความลับที่ได้เรียนรู้มาจากตัวอาจารย์เองนี่แหละครับ มาดูผู้ท้าชิงรายแรกกันค่ะ Moore Threads บริษัทนี้ไม่ใช่สตาร์ทอัพธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ เพราะก่อตั้งโดยอดีตผู้บริหารเบอร์ 2 ของ NVIDIA ในจีนเองเลย นั่นหมายความว่าเขารู้ไส้รู้พุงคู่แข่งเป็นอย่างดี เป้าหมายของพวกเขาก็ชัดเจนมาก คือท้าชน NVIDIA โดยตรงภายใน 3-5 ปี แล้วแค่เดือนแรกที่เข้าตลาด ราคาหุ้นก็พุ่งไป 6-7 เท่าแล้วครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ จีนไม่ได้เดิมพันกับม้าแค่ตัวเดียว จิ๊กซอว์ตัวที่ 2 ก็คือ Meta AX ครับ บริษัทนี้ก่อตั้งโดยอดีตผู้บริหารจาก AMD ซึ่งก็คือคู่แข่งตัวฉกาจของ NVIDIA นั่นเอง นี่มันคือการเดินเกมแบบสองทาง เอาความเชี่ยวชาญจากสุดยอดผู้เล่นทั้งสองค่ายมารวมกัน เพื่อสร้างแชมเปี้ยนของตัวเองขึ้นมา ดังนั้น ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่มีแบบแผน มีกลยุทธ์ชัดเจน มันก็เหมือนกับที่เคยมีคนพูดไว้ว่า จีนกำลังสร้าง NVIDIA เวอร์ชันของตัวเอง แบบเดียวกับที่พวกเขาเคยสร้าง Amazon เวอร์ชันของตัวเองมาแล้วนั่นแหละครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ไอ้ตำราพิชัยสงครามเล่มนี้ที่เคยใช้ได้ผลมาตลอดเนี่ย มันจะยังใช้ได้ผลอยู่ไหม ในสนามแข่งที่ทั้งซับซ้อนและดุเดือดที่สุดอย่างเทคโนโลยี AI
ถ้าอยากจะหาคำตอบของคำถามนั้น บางทีประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอาจจะพอให้คำใบ้เราได้บ้างนะครับ ลองดูในอุตสาหกรรมอื่น ๆ สิครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โทรคมนาคม รถไฟความเร็วสูง หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งหมดนี้จีนเคยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ตามมาก่อน แต่ปัจจุบันกลับก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำระดับโลกได้สำเร็จ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือหัวเว่ยที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ จากบริษัทที่เกือบจะต้องปิดตัวลง ตอนนี้กลับมาผงาดและก็ครองส่วนแบ่งตลาดอุปกรณ์โทรคมนาคมทั่วโลกไปได้ถึงประมาณ 60-70%เลยทีเดียว มันน่าทึ่งมากนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็กำลังนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวของจีนครับ นั่นก็คือการสร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่ครบวงจร พึ่งพาตัวเองได้ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างการออกแบบและผลิตชิป ไปจนถึงปลายน้ำอย่างแอปพลิเคชัน AI เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้กุมชะตาอนาคตของตัวเอง และจะไม่ถูกใครมาตัดตอนได้อีกต่อไป ถึงแม้วันนี้ NVIDIA จะยังคงนำหน้าอยู่ไกลมากนะครับ แต่ถ้าเราลองดูองค์ประกอบทั้งหมด ทั้งตำราพิชัยสงครามที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผล ทั้งเงินทุนมหาศาล ตลาดในประเทศที่ใหญ่โต และที่สำคัญที่สุด คือความรู้จากคนวงใน ตอนนี้จีนมีทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะสร้างความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่ NVIDIA เคยเจอมา คำถามมันอาจจะไม่ใช่ว่า พวกเขาจะทำได้หรือไม่ แต่อาจจะเป็นเมื่อไหร่กันละที่ศิษย์คนนี้จะก้าวข้ามอาจารย์ไปได้ในที่